ใส่นี่นะใส่หน่อไม้ได้เลยหมูสุกก็ใส่หน่อไม้
เดี๋ยวเขาเจ็บป่วยไป
ใช่
คนที่บ้านเขาจะมาว่าเราไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับตีสามครึ่ง อันนี้จะเป็นเมนูที่สองของวัน อันนี้คุณตั๊ก request ใช่ไหมเนี่ย ระหว่างนั่งเออนี่อันนี้อันนี้
อ๋อคุณตาขอให้ผัดหน่อไม้นั่นหน่อไม้ดอง
นี่ แต่แต่ว่าวันนี้มีหน่อไม้เหลือง
หน่อไม้เหลือง
ก็เอาอันนี้ไปพังๆก่อน แล้วเดี๋ยวมีหน่อไม้ดองเมื่อไหร่ก็ค่อยตามมาดูวันนี้จะผัดกับอะไร
<laughs> หมูสับ
ผัดกับหมูสับนี่อ่ะเนี่ยหมูสับนี่เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ เรียกแล้วว่า หมูได้ยัง <laughs> นี่ฮะ ร้านหมูข้างร้านเจ๊อ๊อด มีทุกส่วน มีทุกส่วนของหมู สดสด เจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดให้ตามมาทวงหมู จะผัดแล้ว <laughs> มาแล้วได้แล้ว อ่ะ นานๆเนี่ยเจอคนรูปหล่อ นี่ครับสวัสดีครับใครจะสั่งซื้อหมูนี่
<laughs>
ข้างร้านเจ๊อ๊อดโทรมาหาเจ๊เจ๊อ๊อดแล้ว
คนมาคนนี่คนมาก็ถามหมูร้านไหนก็บอกนี่เลย
นี่ร้านคนนี้นี่นี่คนนี้รูปหล่อเนี่ย <laughs> หมูกิโล
โลเดียว
โลเดียว แล้วก็
หน่อไม้สี่โล
หน่อไม้นี่สี่โล อืม แล้วนี่อยู่อีกอยู่อีกคลิปหนึ่งนะอีกเมนูหนึ่งนะใครอยากรู้
คนก็จะไม่ค่อยเอาไม่ค่อยเอาหมูหรอกแต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะ
ใช่
ขนาดต้มข่าไก่ใส่หัวปีอ่ะไม่เอาไก่นะ
เออไม่เอาไก่เอาทุกที
บอกเลือกยากจัง
เห็นมีคนโทรมาตามนะเนี่ยเมื่อไหร่ทำอีก
ใช่ใช่
แต่เมื่อไหร่ทำอีกผมต้องตามมาซ่อมนะ
<laughs>
เจ๊อ๊อด
แสดงว่าเขาไม่ได้ดูป่ะเนาะ
วัน ก็ถึงก็เมื่อกี้ถึงบอกไงว่ามีคนเข้ามา
ลง
เข้ามาเพิ่ม ให้เจ๊อ๊อดรู้ว่ามี เอฟ ซี เพิ่มที่คนไหนที่เข้ามาถามบอกว่าอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยแปลว่าเพิ่งเข้าเข้ามาใหม่ เป็น เอฟ ซี รุ่นใหม่ นี่แหละปลาเนี่ยแก้มกับเจ้าเนี่ย
อืม
แล้วก็วันนี้เอามังคุดกับ หมูชมวงของจังหวัดตราดมาฝากเจ๊อ๊อด ไปกินแล้วอร่อยไงเป็น
เอามาฝากแล้วจะมาไล่จะมารับคืน
ไม่คืนไม่รับคืน
ทำไมคนไทยเนอะคำคำพูดเนอะเอามาฝากก็แสดงว่าต้องมาเอาคืนไง
เออ
เอาคืนแน่นอนเนี้ยคือฝากไว้แค่ฝาก
เอามาให้ชิม ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงซื้อมาฝากเจ๊อ๊อด เมื่อเมื่อวานออกมาสิบโมงเช้าก็แวะร้านเขาก่อนเลยแล้วก็ ให้เขาใส่ถุงรอไว้ เอาขึ้นรถ สิบโมงออกจากตราดสี่โมงเย็นถึงกรุงเทพ เช้าวันนี้เอามาให้เจ๊อ๊อดชิมลองชิมดู เผื่อจะเรียนแบบทำมั่ง
ไม่อะมั้ง วัตถุดิบวัตถุดิบหายากคงไม่ทำหรอกจ้ะ
อ่ะน้ำมันลง แล้วก็
พริกกระเทียม แล้วก็มีพริกแกง
กระเทียม วัตถุดิบหายากคือใบชะมวงนะ
อืม ขนาดไปวันนั้นเอาซื้อมาปลูกยังไม่ทันได้ปลูกเลย
ตายแล้ว
เดทแหละ
แต่ผมมีต้นนะแต่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน อยู่บ้าน
อาจารย์
ไปเที่ยวจังหวัดตราดมา อ่า <coughs> พี่ลอยถามไปเที่ยวจังหวัดไหนมา เออ
อืม เล่นขายของ
ข้างข้างร้าน ข้างร้าน
ใส่น้ำนิดนึง
กระแอมกระไอกันแล้ว
เดี๋ยวมันจะไหม้
เติมเติม
ข้างร้านแซวแล้ว เปิดไฟแรงแล้วมันจะอย่างเงี้ยมันจะฉุนมาก
อืม นี่นี่ไงใครไม่เห็น เจ๊อ๊อดว่าไฟแรงยังไงเนี่ยเปิดไฟแรงให้ดูแล้ว
หนีกันกระเจิงเลยไหมคะ
<laughs> พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกไปอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมา ร้านผักไปยืนนู่น
มาอยู่
ร้านหมูไปยืนตรงนี้ นี่
ผัดไม่ถึงห้านาทีเลย
นี่แหละ สาเหตุเจ๊อ๊อดเปิดไฟแรงเป็นอย่างนี้
หนีกันหมด ผัดหมูให้สุกก่อน
ใช่ แลกกัน ทีทีเมื่อชั่วโมงที่แล้วเขาเผาขาหมูเนาะเสียงมาถึงนี่
ผัดหมูให้สุกก่อน
เอาวันนี้ไม่เห็นเสี่ยพลเลย
เพราะเขาหลังปวดหลังแล้วก็
อ๋อปวดหลัง
ให้ให้นอนนอนไปไม่ต้องมาช่วยเราก็เกรงใจเขาเนาะช่วยทุกวัน
ไปเผลอยกอะไรเปล่า
ต้องต้องดุนะอาจารย์
อือ
คือดุว่าไม่ต้องช่วย
อ่า
ไม่งั้นเขาก็จะมายกนู่นยกนี่แล้วหลังก็เจ็บ
ใช่
ใส่นี่นะใส่หน่อไม้ได้เลยหมูสุกก็ใส่หน่อไม้
เดี๋ยวเขาเจ็บป่วยไป
ใช่กินไม่ได้
คนที่บ้านเขาจะมาว่าเราไหมล่ะ
เนาะ แต่เอาตั้งรับไว้ดีเลย <laughs> ไม่ได้ใช้นะ
อืม
เรารู้จักกันก็ไม่อยากให้ใครเจ็บใครป่วยหรอกนะ แต่ทีนี้มันจะห้ามได้ไงโรคภัยไข้เจ็บตามอายุไขคนเรา
อืม นี่แหละแต่คนทำมาหากินมันก็ต้อง
ใครใช่ใครจะแข็งแรงตลอดมันไม่ใช่ไง อ๋อแต่คนที่ว่าแข็งแรงแข็งแรง ขอน้ำตาลนิด
น้ำตาลลงไปแล้ว
มันก็มีเมื่อยล้าเหมือนกันอะทำงานอะนะ
ผงปรุงรส อืม ปรุงสองรส
คนใช้ใช้อะไรอ่ะ ใช้พลังงานอ่ะ ต้องต้องใช้ด้วยพลังงานอย่างว่าเราไม่ได้เรียนมาเนอะคนเขาเรียนมาสูงๆเขาก็ไม่ต้องใช้ใช้สมองอย่างเดียว
ใช่
เราต้องใช้พลังงาน จากกายเรา ผัดอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่ จะจะกี่โลล่ะเมื่อกี้ถาดเมื่อกี้
อืม
มาแล้วถั่ว
นั่นเลย
ถั่วมาส่ง
อ๋อก็ดีแล้วมาเช้า
ถั่วต้ม
มาเร็วก็ดีแล้วจะได้ขายได้เร็ว
ถั่วที่เจ๊อ๊อดขายหมดทุกวัน
อืม
เพราะเลือกสรรของดี
ไม่วันธรรมดาก็ยังไม่ อ้าวในรถไม่มีเหรอ
ไม่เห็นเลย
อ่าเท่าไหร่
ของลุงสี่ร้อยครับ
อ๋อวันนี้สั่งเยอะเลยสั่ง
อืม
นี่สั่งเยอะไม่จ่ายหายไปไหน <laughs> ต้องคิดดอกแล้ว
หาตัวไม่เจอ
หาตัวไม่เจอ
ไปดูปลาสลิด ขึ้นยังขึ้นแล้ว
ลง จะได้ไม่บัง
อันนี้อันนี้ปลาช่อน
ปลาช่อน ให้มันสวยๆก่อน ทอดเกรียมเกินก็แข็ง
ซอสปรุงรส
ฝาเขียวหน่อยหนึ่ง
ปลาเขียว
น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง นี่ซื้อ
น้ำมันหอย
ใช่ ซื้อแล้วแบ่งมาไม่งั้นใหญ่ๆยกไม่ไหว สีสันน่าจะเผ็ดนะเนี่ยจะ
ใช่ดูสีสันแล้ว
น่าจะเผ็ด
พริกร้านใต้ด้วยใช่ไหม
ใช่ คือที่ร้านอะเผ็ดก็ต้องเผ็ดอะนะคนก็จะกลัวเผ็ด
ใช่
ใส่โหระพา ให้มันหอมหอม ใบมะกรูดหน่อยซอยไปแล้วใส่ไปเลย
อืม บางคนก็ผัดนี่ก็ใส่เป็นใบนะขยี้ขยี้
ใช่ใช่ ว่างก็ซอยซอยมันก็ดูน่ากินกว่า
เจ๊อ๊อดซอยเลย
กินได้อะบางคนใบใบเขาก็ไม่กินเขี่ยทิ้งอะนะ
อันนี้ได้ได้ได้เข้า ได้กินด้วย
ใช่
สมุนไพร
เขาตื่นเร็วก็ได้ซอยเขาตื่นไม่เร็วก็ฉีกเอา
<laughs> แต่หอมหอม
ใส่น้ำนิดดีกว่าให้มันคลุกคลิกหน่อยแห้งไปหน่อย
เติมน้ำนิดนึง ให้มีน้ำหน่อย
ใช่
เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ชอบขอน้ำ
ชอบ
อืมยังต้องขลุกคลิกอย่างนี้แหละ แต่เดี๋ยวพอเอาขึ้นก็จะออกอีกอะเนาะ
ใช่
น้ำ
พอเย็นแล้วมันก็จะบางอย่างก็ดูดนะบางอย่างก็
นะบางอย่างก็ดู
แห้งบางอย่างก็น้ำออกเอง เผลอไม่ได้ปลาต้องคอยดู
<laughs>
คน คนนึกว่าทำได้ไงเนี่ยหมุนไปหมุนมา
ทำจนเคยชิน
ไม่ใช่อาชีพเลยไม่เคยชินหรอกอาจารย์ ขอใส่เกลือหน่อยเค็มน้อยไปหน่อย
เกลือ
เน้นที่ร้านไม่ได้เน้นน้ำปลาเลยนะซื้อน้ำปลามาใช้น้อยมากเลย ทำกับข้าวอ่ะ ก็ไม่เผ็ดหรอกอาจารย์เห็นสีนี้ก็ไม่เผ็ดหรอก
เนาะ
สำหรับพวกเราอะไม่เผ็ด
<laughs>
แล้วพวกลูกค้าส่วนมากมีวัยเจ็ดแปดสิบทางนี้ น้ำแห้งได้ไหมดูดิ
เติมนิด
นิดนึงนิดนึง หน่อไม้อ่อนเยอะเลย พอแล้วโอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้
หันมานี่ต่อ
ว
<laughs> หันมาทางนี้ต่อ
เอาปลาขึ้นต่อ
ปลาก็สวยนะ
จ้ะ วันวันนี้ทอดเยอะเลยดิลูกค้าเยอะลูกค้า
ก็ประมาณนี้ถ้าสวยถ้าสวยก็เลือกใหญ่เลยออสอะแต่ถ้าไม่สวยก็ไม่
เจอของสวยก็เอามาเอามานะ
ใช่อย่างเงี้ยดูเด็กตัว เริ่มเลย คนเห็นก็น่าซื้ออ่ะนะ
ใช่
ของไม่สวยใครเห็นก็ไม่อยากจะซื้อเสียกระตังแล้วไม่สวย
ก็ก็เดี๋ยวนี้ครูตั๊กมีแต่สะกิด วันนี้ไปหาเจ๊อ๊อดไหมพรุ่งนี้ไปหาเจ๊อ๊อดไหมจะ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 เอากับข้าวเจ๊อ๊อด อันนี้เขาก็ request ใช่ไหม
ของของของครูตั๊กเป็นหน่อไม้อะไร
ครับ
หน่อไม้ดองไม่ใช่แบบนี้
ใช่แต่แต่หมายถึงอันเนี้ย <coughs> ก็คุยกันในรถไง
ก็เขาจะให้ทำหน่อไม้ดองแต่ออนไม่ทำไปแล้วหน่อไม้ดองก็เลยเอาหน่อไม้เส้นมา
เออ ก็เลยบอกว่าเอาหน่อไม้นี้
ใช่ นี่เอาถาดเล็กก็น่า ถาดนี้ดีกว่า เปลี่ยนถาดอีกเปลี่ยนถาด
เครื่องครัวสเตนเลส ถาดเจ๊อ๊อดแต่ละถาดนี่ถาด
เยอะเลย
big size ทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวอันนี้ใส่ขาไก่ใหญ่กว่า
อ่า
หน่อไม้คน บางคนก็ไม่ค่อยกล้าทานนะ กลัวปวดกลัวเมื่อยอะไรบอกอ๋อที่ร้านน่ะต้มน้ำทิ้งแล้ว นี่อ๋อนึกในใจกินก็ปวดไม่กินก็ปวดเอากินไปเถอะ <laughs> อายุป่านนี้แล้วกินไปเถอะ
นี่นี่ เมื่อวานเมื่อวานรีบขับรถกลับไง ขับผ่านเห็นไอ้หน่อหน่อไม้
อ๋อ
หน่อใหญ่ๆอ่ะ
หน่อไม้ไผ่ตรงดิ
หน่อไม้ขาวๆอ่ะอ่าอ่าเขาวางเรียงเต็มเลย
หน้าอ๋อเนี่ยหน้าฝนเนี่ย ออกใหม่ๆเนี่ยอร่อยนะอาจารย์
ใช่ ขับเร็วๆไง
มาต้มต้มซี่โครงหมูนะ
เหยียบร้อยกว่าผ่านสู้วนกลับมาไม่ทันแล้ว
โอ้โห <laughs>
ได้ทำขายมั่งไหมสูตรนี้
ทำทำให้ให้มันออกก่อน
ทำนะ
ต้มซี่โครงหมูนะอร่อยนะ
ใช่
หน่อไม้หวานเนี่ย แถวบ้านเราเขาเรียกหน่อไม้หวานหน่อไม้ไผ่ตรงนี่แหละ
ก็เจ้าของรีสอร์ท ที่ไปที่ตราดอ่ะบอกว่ากลางเดือน นี้ก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยมาอีกที่อาจารย์ทุเรียนกำลังจัด
ใช่ทุเรียนเยอะนะ พูดถึงทุเรียนน่ะน่าสนใจเอาชอบมาก
ไปไหมล่ะ ไปไหมสักสามวัน โอเค หนัก
สักสามวันนะ
ไปไหมล่ะ
ขอลาลูกค้าก็ <laughs> ขอต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนว่าอนุญาตไหม
เอา นี่ไงเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนี่ไง ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันนะ
โอ้โห
ไปไหมชวนเจ๊หน่อยไป
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ
ก็เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับขอบคุณเจ๊อ๊อดครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ เดี๋ยวคนจะบอกว่าไม่บอกเบอร์โทรศัพท์อีกศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้า สี่ศูนย์ หกสาม
ใช่
เออร้านเจ๊อ๊อดอยู่ตลาดวัดกลาง วัดจันทารามตลาดพลูครับ เดี๋ยวเขาจะได้ไม่ว่าเราอีกเนาะเจ๊ว่าเราไม่บอกว่าอยู่ไหน